สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า รัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภาสมัยแรก ท่านผู้ชมครับ หลังการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการเลือกตั้งทั่วไป มีบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่สำคัญ และควรค่าแก่การรับรู้และทำความเข้าใจสำหรับประชาชน ซึ่งเป็นเจ้าของประเทศอยู่อย่างน้อยสองมาตรา ได้แก่มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดและมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปด สำหรับมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดวรรคหนึ่งและวรรคสอง ได้บัญญัติไว้ว่า ภายในสามสิบวันนับแต่วันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ให้มีการเรียกประชุมรัฐสภา เพื่อให้สมาชิกได้มาประชุมเป็นครั้งแรก ในปีหนึ่งให้มีสมัยประชุมสามัญทั่วไปและสมัยประชุมสามัญนิติบัญญัติ และมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปดวรรคหนึ่งและวรรคสองบัญญัติว่า พระมหากษัตริย์ทรงเรียกประชุมรัฐสภา ทรงเปิดและทรงปิดประชุม พระมหากษัตริย์จะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงทำรัฐพิธีเปิดประชุมสมัยประชุมสามัญทั่วไปครั้งแรกตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดวรรคหนึ่งด้วยพระองค์เอง หรือจะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชทายาทซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้ว หรือผู้ใดผู้หนึ่งเป็นผู้แทนพระองค์มาทำรัฐพิธีก็ได้ ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญสองมาตราที่กล่าวข้างต้นสามารถสรุปสั้นๆได้ดังต่อไปนี้ คือ หนึ่ง ภายในสามสิบวัน นับแต่วันเลือกตั้ง พูดง่ายๆก็คือภายในวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้เอง ก็จะต้องมีการตราพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภา เพื่อให้สมาชิกได้มาประชุมเป็นครั้งแรก คำว่าสมาชิกในที่นี้หมายถึงทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเพิ่งได้รับเลือกตั้งใหม่ และสมาชิกวุฒิสภาซึ่งมีอยู่แล้ว สอง ในวันเปิดประชุมรัฐสภาครั้งแรกภายหลังการเลือกตั้งทั่วไป จะต้องมีรัฐพิธีเปิดประชุมสมัยประชุมสามัญทั่วไป ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงทำรัฐพิธีเปิดประชุมด้วยพระองค์เองหรือจะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชทายาทหรือผู้ใดผู้หนึ่งเป็นผู้แทนพระองค์มาทำรัฐพิธีก็ได้ สาม ในวันที่ทรงทำรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภาครั้งแรกดังกล่าว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาทุกคน ต้องเข้าร่วมในรัฐพิธีและเข้าเฝ้าโดยสวมเครื่องแบบเต็มยศ ประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ขั้นสูงสุดที่แต่ละคนได้รับ สำหรับข้อสามนั้นไม่ได้มีบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ แต่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ได้ดำเนินการสืบทอดกันมาเป็นเวลาช้านาน โดยมีสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดรัฐพิธีดังกล่าว ตัวผมเองก็นำมาเล่าให้ฟังพอเป็นสังเขป ในฐานะที่เคยเป็นทั้งข้าราชการรัฐสภา และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายสมัย ประเด็นที่ผมหยิบยกขึ้นมาและแนะนำให้ศึกษากัน ก็เกี่ยวกับสถานภาพและการปฏิบัติตัวของนายจตุพรพรหมพันธ์ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย ซึ่งจนป่านนี้ก็ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว หลังจากที่ได้ใช้ความพยายามมาหลายครั้งก่อนหน้านี้ เพราะถ้าดูตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแล้ว ตราบใดที่นายจตุพรพรหมพันธ์ยังคงถูกขังอยู่ในเรือนจำเช่นนี้ นายจตุพรพรหมพันธ์คงไม่มีโอกาสไปร่วมในรัฐพิธี และเข้าเฝ้าองค์ผู้ทรงเป็นประธานในรัฐพิธีดังกล่าว เว้นเสียแต่ว่านายจตุพรพรหมพันธ์จะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวก่อนหน้าที่จะถึงวันทำรัฐพิธีนั้น ซึ่งก็เป็นเรื่องน่าคิดเหมือนกัน ถ้าหากในวันทำรัฐพิธี ปรากฏว่านายจตุพรพรหมพันธ์จะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพียงคนเดียวที่ไม่ได้เข้าร่วมและเข้าเฝ้า เพราะยังเป็นผู้ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ ลองนึกภาพดู สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเพิ่งได้รับเลือกตั้งจากประชาชน และเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญ กลับต้องอยู่ในคุก ในขณะที่สมาชิกอื่นอีก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คนได้เข้าร่วมและเข้าเฝ้าอย่างพร้อมเพรียง ประชาชนที่เขาเลือกนายจตุพรพรหมพันธ์เข้ามา เขาจะรู้สึกอย่างไร สายตาชาวโลกจะมองอย่างไร และที่สำคัญศาลจะวางตัวอย่างไร และถูกมองอย่างไร ดังนั้นเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อการตัดสินใจของประชาชน เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ของรัฐพิธี เพื่อความสง่างามของระบบรัฐสภาไทย และเพื่อเห็นแก่ประเพณีปฏิบัติอันดีงามที่สืบทอดมาเป็นเวลาช้านาน ผมจึงมีความเห็นว่าศาลน่าจะให้ประกันตัวชั่วคราว นายจตุพรพรหมพันธ์ก่อนหน้าที่จะมีรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภาสมัยแรก อย่างน้อยสักหนึ่งสัปดาห์ก็ยังดี เพื่อให้นายจตุพรพรหมพันธ์ได้เตรียมตัดเครื่องแบบใหม่ พร้อมทั้งมีเวลาอยู่กับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งแก่ชีวิตและครอบครัวของนายจตุพรพรหมพันธ์เพื่อที่จะเข้าเฝ้าและเข้าร่วมในรัฐพิธี ซึ่งมีความสำคัญและเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญดังกล่าว ต่อกรณีนี้ผมมีความเห็นว่าพรรคเพื่อไทยในฐานะพลผู้มีส่วนได้เสียโดยตรง ควรจะแต่งตั้งทนายความไปยื่นขอประกันตัวชั่วคราว นายจตุพรพรหมพันธ์เพื่อให้ออกมาเตรียมตัวพร้อมสำหรับการร่วมในรัฐพิธีดังกล่าวทันทีที่กกต.ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่ารัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภาสมัยแรก ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ